ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์พี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 20 กันยายน 67 ลาวพัฒนาออก 508 644 ครับเลขล่างก็ออก 86นะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษพี่น้อง นี่คืองวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2567 ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 0 เน้นที่ 9 ครับเก้ากับบมา 0 กับบมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนชุดวินก็มีแต่ 4 4 กับ 6 พี่น้อง ครับ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ 96 86โอ้ยเสียดไปแต้มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ สัตว์เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์
นอนหา นอนแห้ง แห้ง นอนเย็น ทำยังมาซอยหลังอยู่แห้ง ตอนนี้มันเดินนั่ง
จังไหนล่ะ สิเอามันจังไดจักมันอยู่ไส
แม่มาถามมาทำ
ครับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะพี่น้องเนาะ
มันไปอาบน้ำกันเลย
ครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง
มันเหมือนมันหาย
ครับบนล่างวิ่งรูด3กับ5นะครับ3กับ5เน้นที่3นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อชุดวินของปูนะครับ ครับ3 4 5 6 7 8นะครับ
ตัวไม่บวม
ครับชุดวินนะพี่น้อง ครับส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ30 31 34 33นะครับ หลัก5 50 51 54 58นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ เน้นเกือบเบิดพี่น้อง เน้นหาหาง <laughs> ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ยังมีอยู่ด้วยพี่น้องเด้อตัวกัน 55 57นะครับ ครับ วันนี้เลข3ตัวได้พี่น้องเลข3ตัว954
แม่
930 950 931นะครับ ครับนี่คือตัวเน้นนะพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูด3กับ5เน้นที่3นะครับ30 31 34 33 50 51 54 58เน้น30 31 50 51 54เนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลข3ตัวก็ตามนี้แหละพี่น้อง ที่โปรแกรมเนี่ยก็954ตัวเน้น931ตัวเน้นตัวกัน55 57เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ข้าพเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วก็ขอให้ปังๆพี่น้อง เอาอย่าลืมพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มขออวยพร FC ทุกคนนะครับเด้อ โศกๆมันๆแห้งๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม